สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊อแอลกินเล่นตอนนี้ออยู่ที่ไหนอะเหรอคะออยู่ที่จังหวัดน่านนะคะพอดีอจะมาทำ ตัดฟืน ตัดฟืนหลังจากที่แม่เสียไปแล้วนะคะอก็เลยอยู่อยู่บ้านกับพ่อพ่อสงสารพ่อนะคะ เพราะว่า พ่อแกต้องอยู่คนเดียว ต้องอยู่คนเดียวก่อนหน้านั้นแกก็อยู่สองคนกับตายายอย่างเงี้ยหลังจากแม่เสียแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งกันดีกว่า อืม หลังจากที่อ่าเลิกงานแล้วนะคะ ก็จะได้ย้ายไปยังอำเภอ ใกล้เคียง แล้วพอดีมีอ่าวิหกนะคะอ่าอะไรอะเขาเรียกว่า คณะวิหกอะค่ะ มาแสดงอยู่ใกล้ๆ น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยไปซื้อของนะเป็นที่มาของภาพนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งคือ คือน้องอุ๋งผ่านไปเพื่อจะไปทำการแสดงอีกตำบลหนึ่งเงี้ย มันอยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยเห็นมีการแสดงของคณะวิหกนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ผ่านไปก็เลย แวะไปซื้อขนมแล้วก็ไปเต้นไปเต้นอยู่ข้างๆ เพราะว่าน้องอุ๋งต้องเดินออกมาจากจาก เดี๋ยวให้ไปดูภาพดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง เจ อ แอล กินเล่นนะคะ เป็นช่องที่แบบ เออ คือ ช่วงนี้อยู่ในช่วงปรับรายการว่าจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งดี หรือว่าจะพูดคุยเกี่ยวกับ คือมันเป็นการเที่ยวหรือว่ายังไงนะคะ ยังยัง ยังคือมันยังมีคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาอีกเยอะเลย เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ว่าเป็นยังไง รับชมได้เลยนะคะ
เพลงอันนั้นเด้เพลงที่พี่เบียร์ร้องอันเด้ เพลงเบิร์น น้องเป็นสาว
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์บ่
เพลงเบิร์นบ่น่าจะติดมั้ง
บ่
จ่ายเงินไปแล้วบอก
จ่ายเงินไปแล้วบ่
ยังว่าใจว่าใจ
ไปละไปละไปละไปไปให้น้องแน่ทางแท้ทางบ่เบิ่นให้ ไปละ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 ไปให้น้องแน่ไปละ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 ไปให้น้องแน่มาทำแม่เบิ่นให้มันให้น้อง